ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ ถึงตอน เดินขึ้นไปที่แหลมพรหมเทพแล้วครับ ตอนลง ก็ ไม่ชันเท่าไหร่ แต่ตอนขึ้น <laughs> จะขึ้นเนินก็จะ มีอาการล้านิดหนึ่งครับท่านผู้ชมแต่สำหรับผู้ที่เดิน ป่าเดินเขาบ่อยๆก็ ไม่ใช่ปัญหา ระหว่างเดิน จบ ทาง ทางขึ้น ให้ท่านผู้ชมดู ทางขึ้น นิดนึง ก็ไม่ถือว่าชันมากนะครับแต่ว่าเรามองจากข้างบน มองลงมาที่แหลม แหลมยื่นออกไป ในทะเลอ่ะเรามองดูว่ามัน มันไม่ไกลแต่พอเดินลงมาก็ พอประมาณอยู่ เอาวิวป่าวิวป่า เอาวิวป่าไปด้วยกันวันนี้ บอกแล้วอย่าแก่อย่าแก่ ถอดแว่นก่อนท่านผู้ชม ก็ไม่ชันเท่าไหร่ ก็ไม่ชันเท่าไหร่ขึ้นทางไหน ทางไหนดีขึ้นทางนี้ดีกว่า โอ๊ย ท่านผู้ชม ก็ระวังแต่ก้อนหินแบบ หลุด แต่ก็พอปีนได้อยู่ ตาย เรา สองตายายวันนี้ ยังพอมีเวลา ยังไม่ได้ ยังไม่ได้กลับกรุงเทพ ทางขึ้น ถามว่าชันไหม ก็ก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าเดินเท้าก็เหนื่อยอยู่ โอ้ อยู่ที่เราไปถ่ายมาเมื่อกี้ โอเคครับ ไปกันต่อ ใครเนาะเดินจนรองเท้าขาดเนี่ย ว้าย ไปท่านผู้ชม ได้ยินแว่วๆนักท่องเที่ยว เดี๋ยว เดี๋ยว พักเหนื่อยแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชม แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวค่อยไปกันต่อ ท่านผู้ชม ไปกันต่อครับ ครับ ยายเรียกแล้ว โอ้ท่านผู้ชม ไหวไหมไหวอยู่นะ ไหวอยู่ไหวอยู่ ไปทางไหนทางนี้ดีกว่า ทางนี้ได้วิวสวยด้วยแล้ว อึ๊บ อึ๊บ ว้า ไอ้ยา เออ เออ มาแล้ว โอ้ถึงแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ ดู เรามองเห็นใกล้ๆนี่ แต่ว่าเดินลงไปนี่เอาการอยู่ เดินลาดป่าลงไป โอเคครับท่านผู้ชมครับถึงแล้วยายเป็นห่วง กับหลานน้อย ตะโกนร้องเรียกขึ้นมาถึงแล้วครับ
ไกลอันมันอันตรายมากเลยคนคิดคนได้ลงไปคนเดียวอากาศก็ร้อนน้ำก็ไม่พกไป
โอเค โอเคครับท่านผู้ชมครับ
ปากกาปอม
ฮาย ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ โอเค
ฝรั่งไปด้วย
ถึงแล้วเออเขา
เยอะไหมพี่ข้างหลัง
เยอะอยู่
อ๋อโอเค
ไป
วางวอดไม่ใช่
โอเคครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณสำหรับ สนับสนุน แล้วก็ให้กำลังใจกันตลอดมาครับท่านผู้ชม ก็ขอจบคลิปนี้ที่ ทะเลสวยๆ แหลมพรหมเทพครับโอเคครับบ๊ายบายครับ